คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะแล้วก็เป็นในเรื่องของอตัว inflation rate นะครับผมที่ตอนนี้เติบโตขึ้นมาอยู่พอสมควรนะฮะเรียกได้ว่าเติบโตมามากสุดเลยนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ โอ้เยอะมากๆก็จะมีความเสี่ยงหนึ่งและการที่อนาคตมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะก็ถือว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปมากๆเลยนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานหน่อยเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้ยังไงอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Exclusive Content หรือว่าสั่งซื้อเสื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะแต่รายนี้ไม่มีแล้วนะครับผมก็ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ราคาตลาดในขณะนี้กันก่อนนะฮะก็เรียกได้ว่า ยังนิ่งๆเนาะทรงๆค่อนข้างที่จะไปทางแดงๆนะครับก็ Bitcoin อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะลงมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum สามพัน ต้นๆลงมา สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็หลายหลายๆเหรียญเนี่ยพอ Bitcoin ลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็เลยทำให้หลายๆเหรียญตกไปกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะสำหรับโปรเจกต์ที่ ตกแบบรุนแรงที่สุดในณขณะนี้นะครับผมก็คือตัว BitTorrent นั่นเองนะแล้วก็ ซี วี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็โปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ เอส แอล พี นั่นเองเติบโตมากว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Theta นะครับผมหรือว่าโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ตัววิดีโอสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับสำหรับสองตัวนี้เนาะซึ่งส่วนหนึ่งนะครับสาเหตุที่ราคาตกลงไปแรงเนี่ยก็เป็นในเรื่องของเมื่อคืนนี้เนาะเป็นในเรื่องของการประกาศนะครับว่า inflation rate สำหรับเดือนที่แล้วเนี่ยพุ่งขึ้นมานะครับผมกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเรียกได้ว่าสูงที่สุดตั้งแต่ตอนปี หนึ่งเก้าแปดสอง เลยนะสูงมากๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้หลายคน กังวลนะครับผมว่าเดือนหน้าเนาะที่จะมีการประชุมนะครับผมสำหรับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting เนี่ยในเดือนมาร์ควันที่ สิบห้า สิบหก เนี่ยอาจที่จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะฮะก็เลยได้ทำให้ตลาดตอนนี้ค่อนข้างกังวลเนาะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะจะสังเกตว่าตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ตกลงไปเรียกได้ว่าแดงกันทั้งกระดานหมดเลยนะฮะไม่ได้มีแต่แค่คริปโตนะแต่ก็โอเคแหละคริปโตก็แดงอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็หลายๆตัวตอนนี้ ในตลาดทุนตลาดหุ้นปกติก็แดงเหมือนกันนั่นเองนะครับก็เลยได้ทำนะครับให้เมื่อคืนนี้เนาะหลายคนเนี่ยก็กลัวอยู่พอสมควรนะฮะเรียกได้ว่าราคาอยู่ดีๆที่ขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาแรงนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้ก็ตกลงมาอีกนะครับเรียกเรียกได้ว่าทั้ง ล้างทั้ง short ทั้ง long เนาะช่วงนี้ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับน่าที่จะเล่นยากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่นในเรื่องของ margin หรือว่า future แล้วก็คูณอะไรไปเยอะเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันที่จะโดนล้างพอร์ตในช่วงนี้นะครับก็ถ้าใครโดนไปก็ยังไงขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆละกันนะครับทีนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของถ้าเฟดปรับดอกเบี้ยขึ้นในเดือนหน้าในการประชุมในครั้งหน้าจริงๆเนี่ย เออมันเป็นยังไงส่งผลยังไงกับตัวคริปโตนะครับจริงๆแล้วข้อมูลในอดีตเนี่ยมันไม่ควรที่ส่งผลอ่าจะบอกว่าไม่ควรก็ไม่ได้นะมันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ส่งผลถึงอนาคตเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะย้อนหลังกลับไปนะครับผมจะสังเกตว่าตอนที่ดอกเบี้ยนะครับผมขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดสี่ หรือว่า ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรียกได้ว่าเป็นเท่าตัวหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการขึ้นดอกเบี้ยในตอนปี สองพันสิบหก อ่า สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ในช่วงช่วงนี้เนาะตอนนั้นนะครับผม Bitcoin ก็ บิตคอยน์ตอนนั้นอยู่ที่ราวๆเอ่อสองร้อยนะครับผมอยู่ที่ราวๆสองร้อย แล้วก็ขึ้นไปนะครับผมขึ้นไปราวๆสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองเนาะก็ มีความเป็นไปได้แล้วกันว่าโอเคสมมุติถ้ามีความกังวลหรือว่าคนตกใจหรือว่าคนกลัวเนี่ยเขาอาจที่จะ ซึมซับในเรื่องของเหตุการณ์นั้นๆไปในราคาถ้ามันตกได้ดีสมมติถ้ามันตกมันก็อาจที่จะซึมซับหรือว่า คิดไปแล้วว่าโอเคราคาตกไปตามกับที่เฟดน่าที่จะออกแต่พอเฟดออกจริงๆเนี่ยหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปเหมือนกันนะถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้าถ้าดอกเบี้ยขึ้นไปแล้วมันจะราคาจะไม่ลงนะฮะก็สมมุติถ้าเราดูนะตอนปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะช่วงปลายปีก็เป็นช่วงนั้นเป็นจุดพีคสำหรับราคาบิตคอยน์ในช่วงช่วงนั้นนั่นเองนะครับผมก็ตอนนั้นดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องทั้งนั้นที่บิตคอยน์ลงดอกเบี้ยก็ยังขึ้นอยู่นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลแล้วกันที่สมมุติถ้าเขาปรับดอกเบี้ยขึ้นจริงๆแบบที่หลายคนกลัวเนี่ยก็อาจที่จะ ส่งผลหรือว่าไม่ส่งผลอันนี้ต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Binance กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวหนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันเนาะคือ Binance เนี่ยได้ลงทุนนะครับผมใน Flop เออกว่า หกพัน ล้านบาทนะหรือว่าสองร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับเพื่อที่จะ boost ในเรื่องของ knowledge เนาะหรือว่า boost ในเรื่องของความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับคริปโตให้กับคนที่เป็นลูกค้าหรือว่าคนที่ติดตาม Flop อยู่นั่นเองหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าต้องการที่จะ expand หรือว่าขยายตลาดคริปโตเนี่ยไปให้กับคนต่างๆที่ที่อาจจะยังไม่ได้สนใจโลกของคริปโตมากนักเนี่ยได้เข้ามาศึกษาคริปโตนั่นเองคล้ายๆกับในกรณีของทาง เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า คริปโต ดอท คอม ที่ไปสปอนเซอร์ให้กับทางบริษัทกีฬาต่างๆถูกต้องไหมก็เพื่อที่จะให้ mass adoption มันเกิดหรือว่าให้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้ามาในโลกคริปโตเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะเพิ่มมากขึ้นทาง Binance ก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะฮะก็เรียกได้ว่ารายใหญ่ๆช่วงนี้ก็ถือว่าบุกตลาด อย่างหนักหน่วงในช่วงนี้ก็คิดว่านะเจ้าใหญ่ๆถ้ารวมรวมพลังกันก็น่าจะสามารถที่จะให้หลายๆคนในโลกเนี่ย เข้าถึงหรือว่ารู้จักคริปโตเพิ่มมากขึ้นจากสื่อหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางข่าวของกาล่ากันบ้างนะครับก็ล่าสุดมีเรื่องของเพลงแล้วเนาะที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน เหรียญหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเองสำหรับ เพลงบนบล็อกเชนนั่นเองนะครับผมก็ล่าสุดพี่คิวนะครับผมพี่คิวช่อง Mooncat เนาะยังไงเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็เขาบอกเนาะว่าเมื่อก่อนนะครับผมซื้อซีดีเพลงนะครับอัลบั้มละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ว่าแพงมากแล้วหลายปีต่อมานะครับกูซื้อเพลงเดียวล่อไปเกือบ สองแสน นะครับก็เรียกได้ว่าพี่คิวจัดเพลงของ Snoop Dogg ไปเรียบร้อยนะครับผมคิดว่าน่าที่จะเรียบร้อยนะก็ราคาประมาณเกือบๆ สองแสน นั่นเองสำหรับเพลง เอ็น เอฟ ที หรือว่า เอ็น เอฟ ที Music นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะพี่คิวก็ได้บอกนะครับผมว่า Gala Node เปรียบเสมือนเครื่องขุดเหรียญนะครับผมแต่ Music Node เปรียบเสมือนเครื่องเล่นเพลงโอ้โหก็เลยได้ว่า ฟินๆอยู่พอสมควรยังไงก็ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับเพลงยังไงเข้าไปติดตามพี่คิวแมวเกาเกมกันได้นะเผื่อ คลิปวิดีโอที่เขามาไลฟ์อาจที่จะพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับเพลงอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่น่าสนใจเหมือนกันนะในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เพราะว่าเรื่อง เอ็น เอฟ ที แล้วก็มาบวกกับ Music เนี่ยมัน มันยังไม่ได้เกิดขึ้นมามากนัก จากเมื่อก่อนถ้าเทียบกับในเรื่องของพวกรูปภาพต่างๆนั่นเองนะเผื่อเว็บนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำหรับชาวนักลงทุน สายลุย เอ็น เอฟ ที นะครับลองลองศึกษากันดูนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Algorand กันบ้างนะฮะก็ล่าสุดทางอดีตผู้บริหารของ เจ พี Morgan เนาะล่าสุดนะครับผมได้ ถูกแต่งตั้งนะครับให้เข้ามากุมบังเหียนนะครับผมหรือว่าเข้ามาดูแล Algorand ด้วยนั่นเองนะครับก็ดำรงตำแหน่งใน ซี อี โอ นะถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่น่าจะเก่งมากๆอยู่แล้วนี่ผมไม่ไม่ได้รู้จักนะถ้าใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับก็ก่อนหน้านี้นะเขาได้ทำในเรื่องของที่ เจ พี Morgan นะครับผมแล้วก็ทำในเรื่องของ NASDAQ แล้วก็ ยู เอส Treasury Department ด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นคนหนึ่งแหละที่แบบโอ้โหเรียกได้ว่าประสบการณ์ในเรื่องของการเงินโชกโชนทั้งแบงก์ใหญ่เองหรือว่าทั้งในภาครัฐเอง โอ้อันนี้มาที่ Algorand อันนี้น่าจับตามองมากว่าอนาคต Algorand จะเป็นยังไงแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบล็อกเชนที่ที่ไม่ได้ไก่กานะครับผมแล้วก็โหดอยู่พอสมควรเพราะว่าผมเห็นก่อนหน้านี้ก็ได้ ร่วมมือกับทางชิโวที่เอลซัลวาดอร์เหมือนกันนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรด้วยกันนะแต่เหมือนจะเป็นระบบหลังบ้านของทาง ของทางชิโวอันนี้ไม่ชัวร์แต่น่าจะใช่นะครับแล้วก็เห็นมีข่าวว่าทางเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ ต้องการที่จะใช้ Algorand ในการที่จะ run ในเรื่องของ Infrastructure Blockchain ที่อยู่ในประเทศของเขาคือจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเงินและอาจที่จะเป็นเรื่องในเรื่องของอย่างอื่นด้วยแหละแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่ มากกว่าในเรื่องของ Bitcoin หรือว่าในเรื่องของ Lightning นะอาจจะเป็นในเรื่องของกู้เงินฝากเงินอะไรต่างๆก็ว่ากันไปก็มีโอกาสที่จะใช้ตัว Algorand ยังไงก็ศึกษาตัวนี้เอาไว้ด้วยนะครับอาจที่จะได้เป็นอีกหนึ่งโอกาสถ้ามันบูมขึ้นมาจริงๆอะเนาะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ทางเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับก็คือ Eternity นั่นเองนะซึ่งล่าสุด ได้ถูกระดมทุนนะครับผมไปกว่าหกร้อยล้านบาทนั่นเองหรือว่ายี่สิบล้านเหรียญเนาะสำหรับ โปรเจกต์นี้นะครับที่อยู่บน Ethereum นะแล้วก็ทำในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที Marketplace ก็อาจจะเน้นนะครับผมในเรื่องของ พวก นักกีฬาต่างๆเนาะแล้วก็พวกศิลปินต่างๆแต่น่าที่จะเน้นในเรื่องของ พวกการ์ดกีฬานะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้าที่ได้รับ license ที่ถูกต้อง อย่างแท้จริงเจ้าหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับ เอ็น เอฟ ที ที่อยู่บนบล็อกเชนของ Ethereum แล้วเขาก็มี Polygon อันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น Polygon Bridge นะเออแล้วก็มีเหรียญนะครับผมที่ชื่อว่า อี อาร์ เอ็น นะยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันแล้วกันสำหรับตัวโปรเจกต์นี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะดึงเม็ดเงินจากทาง OpenSea ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องลองจับตากันดูแต่ก็ถือว่า มีการระดมทุนอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะในครั้งนี้เนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะแล้วก็ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้ด้วยดีแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าอาจจะแดงๆอยู่พอสมควรนะยังไงก็ นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะขอให้เขียวเร็วๆแล้วกันแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่มันแดงเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มีแต่ตัวแค่มันที่มันแดงนะยังมีตัวเขียวๆอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงก็ ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะดูไอ้ตัวที่มันแดงๆนี่แหละ ผมคงที่จะไม่ดูตัวตัวที่มันเขียว เพราะว่าตัวที่มันเขียวมันพุ่งไปแล้วถูกต้องไหมแต่สิ่งที่เราจะต้องควรที่จะโฟกัสเนี่ยก็คือตัวที่มันแดงหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาที่มันแดงหรือว่า เจ็ด วันที่ผ่านมาที่มันแดงๆเนี่ยตัวพวกเนี้ยผมคิดว่าเราควรที่จะไปศึกษาแล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยโอเคมันย่อมาใน เจ็ด วันหลังสุด แปดเปอร์เซ็นต์ MakerDAO หรือว่า Cosmos อะไรต่างๆเนี่ยเออมันมันมีโอกาสที่จะทำให้เราได้เข้าไปซื้อไหมมันควรที่จะซื้อตอนมันลงแล้วก็ขายตอนมันขึ้นนะฮะไม่ใช่ซื้อตอนที่มันขึ้นแบบอันเนี้ยนะครับผมสมมติ เอส แอล พี มันก็ดีนะคือ เจ็ด วันหลังสุดเติบโตมากว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว เอส แอล พี นะฮะแต่ถามว่าที่ซื้อตัวนี้มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันในเรื่องของตัวเราอาจที่จะไปตั้ง stop loss ที่มันอาจที่จะลึกอะไรแบบเนี้ยยังไงก็พิจารณากันให้ดีละกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีครับ